สวัสดีครับ ผมนายรวิภัทร กระจ่างทิม รหัส 59020055 จะนำเสนอวิทยานิพนธ์โครงการชุมชนหัตถศิลป์สร้างสรรค์ Creative Craft Community เริ่มจากงานคราฟต์หรืองานหัตถกรรม มีความหมายจากพจนานุกรม แปลว่า งานช่างที่ทำด้วยมือ โดยถือเป็นประโยชน์การใช้สอยเป็นหลัก มีการนิยามหลากหลายจากการเปลี่ยนแปลงของสังคม วัฒนธรรม เศรษฐกิจ เทคโนโลยี ความคิด ที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ในโลกปัจจุบัน งานหัตถกรรมพัฒนาและก้าวหน้าขึ้น จึงไม่อาจถูกตีความเป็นวิถีเดิม ที่มักเกิดจากความต้องการพื้นฐานง่ายๆ และใช้เพียงเครื่องมือกับวัสดุพื้นถิ่นเป็นหัวใจหลักแล้ว แต่วิถีพื้นถิ่นถูกท้าทายด้วยความคิดสร้างสรรค์รูปแบบใหม่ที่แตกแขนงออกไปไร้ขีดจำกัด งานหัตถกรรมที่ไม่จำเจ การพัฒนาธุรกิจคราฟต์ในปัจจุบันจำเป็นต้องมุ่งเป้าไปที่การนำเสนอประสบการณ์แบบองค์รวม ลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ความเฉพาะ ทำให้งานคราฟต์มีมูลค่าสูงขึ้น และดึงดูดผู้บริโภคเพราะไม่เคยได้รับประสบการณ์จากที่อื่นมาก่อน ทำให้ความคิดสร้างสรรค์จึงถูกนำมาเพื่อต่อยอดองค์ความรู้และศาสตร์ทางการออกแบบบริการ เป็นผลงานหัตถกรรมอันทรงคุณค่า ตัวอย่างงานหัตถกรรมที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์เข้ามา อย่างเช่น กล้องดิจิทัลที่ใช้เคสแบบกระดาษรีไซเคิล การจักสานไม้ไผ่ในรูปแบบของอุปกรณ์ในชีวิตประจำวัน สินค้าที่เป็นงานหนังแบบย้อมคราม ปัจจุบันงานหัตถกรรมได้มีมูลค่าสูงเป็นอันดับ 5 ของกลุ่มอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ในปี 2560 และยังมีการจ้างงานสูงเป็น 1 ใน 3 ของอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ทั้งหมด อย่างไรก็ดี ถึงตัวเลขมูลค่างานหัตถกรรมที่เกิดในไทยจะสูง แต่ว่าเทียบกับต่างชาติยังถือว่าตามหลังอยู่ ผลงานที่ออกมามักเป็นสินค้าเชิงอุตสาหกรรม เน้นการผลิตจำนวนมากทำให้ราคาสินค้านั้นถูก แรงงานจึงมีจำนวนมาก แต่ว่ารายได้กลับน้อยเมื่อหักค่าใช้จ่ายออกไป จากเคสต่างประเทศ เขายกชูงานหัตถกรรมเป็นศิลปะ มีพื้นที่ในการแสดงผลงาน สนับสนุนการขายสินค้า สนับสนุนให้ต่อยอดงานพื้นถิ่นให้เข้ากับยุคสมัย ทำให้เห็นว่างานหัตถกรรมในประเทศไทยนั้นยังขาดเวทีในการแสดงตน ขาดความคิดสร้างสรรค์ ขาดการมีส่วนร่วม ขาดการรับรู้ของคนทั่วไป ทำให้เกิดเป็นโครงการชุมชนหัตถศิลป์สร้างสรรค์ Creative Craft Community ขึ้นมา โดยมีจุดประสงค์เพื่อเป็นสถานที่ทำงานฝึกฝนฝีมือ เพื่อเป็นที่ประกอบธุรกิจงานหัตถกรรม เพื่อเป็นเวทีในการแสดงออก เพื่อเป็นการจัดนิทรรศการ เพื่อเป็นสถานที่สาธารณะสำหรับทุกคน จากการวิเคราะห์ Analysis ของ User โครงการมีเป้าหมายหลักในการสนับสนุนกลุ่มศิลปินงานฝีมือ และให้คนทั่วไปเข้าถึงผลงานได้โดยง่าย สังเกตจากไดอะแกรมทางด้านล่างที่เป็นสีเหลือง จากบุคคลทั่วไปที่โครงการตั้งเป้าหมายเป็น magnet ในการดึงดูดให้เข้ามาใช้โครงการ และสนับสนุนโดยศิลปินที่มีพื้นที่สำหรับแสดงออกในการทำงาน หรือช่วงกระบวนการสร้างสรรค์ เพื่อให้คนทั่วไปสัมผัสถึงคุณค่างานหัตถกรรมได้ โดยมีพื้นที่ต่างๆ ดังนี้ พื้นที่การจัดแสดง พื้นที่ทำงานฝีมือ พื้นที่จำหน่าย รวมถึงมีพื้นที่ทดลองสร้างสรรค์ที่ผู้ให้บริการโครงการจะสนับสนุนพื้นที่ส่วนนี้ สุดท้ายแล้วเมื่อเขาเข้ามาในโครงการ โครงการมีเป้าหมายว่าจะทำให้เขากลายเป็นคนที่เข้าใจถึงคุณค่าของงานหัตถกรรม หรือสามารถเป็นผู้ที่สนใจในงานหัตถกรรมได้ ฟังก์ชันการใช้งานองค์ประกอบหลักประกอบไปด้วยส่วนปฏิบัติการร่วม ส่วนพาณิชย์ ส่วนพื้นที่สร้างสรรค์หัตถศิลป์ ซึ่งประกอบไปด้วย Co-working Space ห้องสมุด ศูนย์วัสดุ Maker Space รวมทั้งสิ้น 3,700 ตารางเมตร องค์ประกอบรองประกอบไปด้วย ส่วนจัดแสดง พื้นที่สาธารณะ ส่วนสำนักงาน รวมพื้นที่ทั้งหมด 2,200 ตารางเมตร และองค์ประกอบเสริมประกอบไปด้วย พื้นที่สาธารณะ พื้นที่สนับสนุนโครงการ ที่พักศิลปิน ที่จอดรถ รวมทั้งสิ้น 3,000 ตารางเมตร โดยพื้นที่โครงการรวมทั้งหมด 9,100 ตารางเมตรครับ User Analysis ประกอบไปด้วยผู้ให้บริการโครงการ จะแบ่งออกเป็นบุคลากรภายในโครงการ ซึ่งจะมีฝ่ายบริหารจัดการโครงการ ฝ่ายอาคารสถานที่ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ รวมทั้งสิ้น 62 คน และบุคลากรภายนอกโครงการ ศิลปินผู้เช่า ร้านค้ารายวัน วิทยากรพิเศษ รวมทั้งสิ้น 87 คน และผู้ใช้บริการโครงการ ประกอบไปด้วยผู้ใช้บริการหลัก ได้แก่ กลุ่มศิลปินรุ่นใหม่ หรือผู้สนใจ กลุ่มนักเรียนนักศึกษา กลุ่มนักท่องเที่ยว และผู้ใช้บริการรอง ได้แก่บุคคลทั่วไปและคนในพื้นที่ รวมทั้งสิ้น 767 คนต่อวัน การใช้งานในแต่ละฟังก์ชันของ User โดยที่มองถึงกลุ่มคนทั่วไปนักท่องเที่ยวผู้สนใจที่เข้ามาใช้ Public Space และมีฟังก์ชันอื่นๆ เข้ามารองรับและสามารถเชื่อมต่อกันได้ อย่างตัวศิลปินสามารถดูแลในส่วนของ Commercial Craft Space ในส่วนของศิลปินที่เข้ามาดูแล Commercial Craft Area ซึ่งสามารถใช้งานได้ฟรี รวมถึง Sharing Workshop ที่บุคคลทั่วไปสามารถลงคอร์สในการใช้งานได้ และผู้ให้บริการโครงการได้ดูแลส่วนของ Gallery และส่วนของ Creative Craft Space เพื่อให้บุคคลทั่วไปเข้ามาใช้งานได้ฟรีและมีการสมัครสมาชิก Site Analysis ได้เลือกที่ตั้งโครงการจากละแวกย่านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของกรุงเทพ ซึ่งก็คือย่านเจริญกรุงคลองสาน เนื่องจากมีศักยภาพในด้านเศรษฐกิจ มีการคมนาคมที่หลากหลาย และเชื่อมต่อหลายพื้นที่ มีวัฒนธรรมในพื้นที่ที่น่าสนใจ เป็นย่านศิลปะของกรุงเทพ และมีแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นจุดขาย จากการวิเคราะห์ทำให้เลือกมา3พื้นที่ในการตัดสิน ซึ่งพื้นที่ A ได้ชนะไปด้วยเกณฑ์การให้คะแนนดังนี้ พื้นที่ A มีจุดเด่นอยู่ที่ติดกับขนส่งสาธารณะหลายแห่ง มีบริบทโดยรอบที่ดี ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา และมองเห็นได้จากสถานีรถไฟฟ้า ที่ดิน A ทางด้านทิศเหนือติดกับสวนสาธารณะสะพานตากสิน รวมถึงเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้า BTS สะพานตากสิน ทางทิศตะวันตก ติดกับท่าเรือสาทร และทิศใต้ติดกับวัดยานาวา โดยที่ทิศตะวันออกติดกับถนนเจริญกรุง ซึ่งโดยรอบจะมีสถานศึกษาและห้างสรรพสินค้า การเข้าถึงสามารถเข้าถึงได้โดยรถยนต์และรถโดยสารประจำทางจากถนนเจริญกรุง เข้าถึงจากทางรางได้จากสถานีรถไฟฟ้าสะพานตากสิน และเข้าถึงจากทางเรือได้ทางท่าเรือสาทร กฎหมายได้มีติดกฎหมายพิเศษ คือกฎหมายแม่น้ำเจ้าพระยา ทางด้านหลังของโครงการ คือห้ามสร้างเกิน 16 เมตร ทางด้านการวิเคราะห์แดดลมฝน จากการวิเคราะห์แดดลมฝนทางทิศเหนือเหมาะแก่การสร้างเป็นพื้นที่เปิดรับและเปิดมุมมอง เนื่องจากไม่โดนแดดตลอดทั้งวัน และมองเห็นได้จากสถานีรถไฟฟ้าสะพานตากสิน ส่วนทางด้านทิศใต้ ซึ่งมีทิศทางที่โดนแดด และติดกับวัดยานาวา เหมาะสำหรับการทำเป็นพื้นที่เซอร์วิส คอนเซปต์ไฟและถ่าน ช่างฝีมือนักออกแบบ สร้างสรรค์งานหัตถกรรมขึ้นมาด้วย passion พวกเขาถูกกระตุ้นในการทำสิ่งที่เขารัก เหมือนกับไฟที่ลุกโชนสว่างไสว และสิ่งนี้เองที่จะสืบทอดต่อไปให้กับคนอื่นๆ อย่างเช่นถ่าน หรือคนทั่วไปที่ได้รับรู้ถึงการจุดประกาย และลุกไหม้เป็นไฟลุกต่อไป ไม่จำเพาะเพียงแค่งานหัตถกรรม แต่เป็นสิ่งที่ทุกคนได้ทำสิ่งที่หลงใหล และการทำมันด้วยใจเป็นสิ่งที่โครงการนี้ประสงค์ให้เป็น จากคอนเซปต์ดังกล่าวทำให้ตีความออกมาเป็นรูปธรรม คือกองไฟ และมีการเพิ่มเติมคอนเซปต์รองเข้าไปคือ Urban Playground หรือคือสนามเด็กเล่นของคนเมือง เพื่อผ่อนคลายจากความเป็น craft ให้ทุกคนเข้าถึงกันได้โดยง่าย การออกแบบในเชิงสถาปัตยกรรม ในเรื่องแสง การใช้วัสดุช่องเปิดที่มี layer หรือลักษณะที่เป็นโครงทึบโปร่งในการมองเห็นกองไฟ และลักษณะที่คล้ายกับคอนเซ็ปต์ การเปลี่ยนถ่ายจาก space สู่อีก space หนึ่ง โดยที่มีการสร้างฉากกั้น หรือว่าการ transfer ระดับเพิ่มขึ้นมา การล้อม หรือคือการที่ฟังก์ชันที่เป็นไฟถูกล้อมโดยฟังก์ชันที่เป็นถ่าน เพื่อให้ฟังก์ชันในการสร้าง passion ถูกล้อมรอบด้วยฟังก์ชันอื่นๆ และเชื่อมต่อไฟหากัน การเชื่อมต่อ การส่งต่อ คือการที่มีฟังก์ชัน overlap กันสำหรับ user ในแต่ละฟังก์ชันให้เข้าถึงกันได้โดยง่าย บรรยากาศของสนามเด็กเล่น คือการสร้างพื้นที่ให้ผู้คนผ่อนคลายจากความเป็นหัตถกรรม ซึ่งบางทีทุกคนอาจจะเข้าไม่ถึง จากตัวคอนเซปต์สามารถจัดโซนนิ่งเป็นไฟและถ่านได้จากฟังก์ชันทางด้านขวาครับ จากนั้นเมื่อมีการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ทำให้การจัดฟังก์ชันลงมาที่ site ได้ดังนี้ จากการพัฒนาแบบจากแบบแรกสู่แบบสุดท้าย ได้มีการเพิ่มเติมส่วน sculpture ให้เป็นจุดขายเพิ่มขึ้นนอกจากตัวจุดชมวิวท้ายโครงการ และมีการลดทอนตัวเองให้เข้าสู่ Human Scale รวมถึงสร้างวัสดุที่เป็นพื้นถิ่นเข้ามาใช้ด้วย จากภาพรวมของโครงการ ไอโซทางด้านขวาแสดงให้เห็นว่าส่วนแกลเลอรี่ใช้พื้นที่ 3 ชั้น นั่นคือ ส่วนชั้น ground ชั้น 1 และชั้นที่ 3 ส่วนพื้นที่ Sharing Workshop จะใช้พื้นที่ชั้น G ชั้น 1 และชั้นที่ 2 พื้นที่ Commercial จะใช้พื้นที่ชั้นที่ 2 และชั้นที่ 3 ส่วนพื้นที่ชั้นที่ 4 จะเป็น Creative Craft Space ภาพ Layout ของโครงการ ทางด้านทิศตะวันออกติดกับถนนเจริญกรุง และตรงกันข้ามกับสาทรยูนิคทาวเวอร์ ทางด้านทิศใต้ติดกับวัดยานาวา ทิศตะวันตกติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา ทิศเหนือติดกับสวนสาธารณะสะพานตากสิน รวมถึงท่าเรือสาทรและสถานีรถไฟฟ้า BTS สะพานตากสิน ทัศนียภาพด้านหน้าโครงการ หลังพื้นชั้น G จุดสีแดงดังภาพคือทางเข้าโครงการและถนนทางด้านล่างคือจุด drop off ยาวไปถึงจุดจอดรถทางด้านหลัง ซึ่งสามารถขึ้นไปจอดในชั้นที่ 1 ได้ ผู้จอดรถสามารถเข้าถึงโครงการได้จากคออาคารส่วนกลาง โดยที่ถนนทางด้านบนคือถนนสำหรับรถ service ผังชั้น G ส่วนใหญ่ประกอบไปด้วยส่วนงานระบบและส่วน service เมื่อผ่านทางเข้าโครงการจะเห็นส่วนจัดแสดงถาวร เป็นพื้นที่ส่วนต้อนรับ และมีพื้นที่โถงเปิดโล่งจัดแสดงผลงานหัตถกรรม ตั้งแต่รูปแบบพื้นฐานไปจนถึงรูปแบบที่นำความคิดสร้างสรรค์เข้ามาใช้กับผลงาน อีกทั้งยังมีบันไดขึ้นสู่การจัดแสดงหมุนเวียนทางด้านบน รวมถึงชั้นนี้ยังมีพื้นที่ Sharing Workshop สำหรับงานเซรามิก ซึ่งเข้าถึงได้จากชั้นที่ 1 โดยคอลิฟต์และคอบันได พื้นที่นี้ประกอบไปด้วย ส่วนเตรียมดิน ส่วนล้างอุปกรณ์ และส่วนห้องเผา ฝั่งพื้นชั้นที่ 1 จากการขึ้นบันไดหลักทางด้านซ้ายมือจะพบกับส่วนจัดแสดงหมุนเวียน พื้นที่รองรับการจัดแสดงที่เปลี่ยนถ่ายเข้ามาตามอีเวนต์ของโครงการ ยกฝ้าสูง Double Space และยังมองเห็นพื้นที่ส่วนจัดแสดงถาวรชั้นล่างได้ด้วย ต่อมาหากเดินตรงไปตามเส้นทางหลัก จะพบกับพื้นที่พาณิชย์อเนกประสงค์ ในพื้นที่ประกอบด้วยโครงเหล็กเป็นยูนิตสำหรับร้านค้าในวันเสาร์อาทิตย์ โดยในวันธรรมดาโครงเหล็กเหล่านี้สามารถกลายเป็นที่นั่งสำหรับทุกคนได้ ต่อมาเป็นพื้นที่ปฏิบัติงานร่วมหรือ Sharing Workshop โดยจะเข้ามาพบกับพื้นที่ส่วนกลาง เป็นพื้นที่สำหรับทำงานของศิลปินผู้เช่า หรือผู้สมัครคอร์สเข้ามาเรียน เปิดผนังโล่งเป็นกระจกทั้งหมด เพื่อให้คนภายนอกได้เห็นการทำงานร่วมของพวกเขา โดยพื้นที่นี้จะแจกเข้าสู่พื้นที่ทำงานไม้ทางด้านซ้ายมือ ประกอบไปด้วยพื้นที่ทำงานของอุปกรณ์ทั่วไป และพื้นที่ทำงานของอุปกรณ์พิเศษ โดยพื้นที่นี้จะมีระบบระบายอากาศพิเศษสำหรับดักจับฝุ่นโดยเฉพาะ และทางด้านขวาจะประกอบไปด้วยห้องทำงานมัดย้อม ประกอบไปด้วยห้องทำงานรวมสำหรับการถัก มัด เย็บ และห้องรองรับสำหรับเครื่องซักผ้าและห้องต้ม และยังมีพื้นที่สำหรับตากซึ่งติดกับทิศใต้ ส่วนอีกห้องหนึ่งจะเป็นห้องทำงานสำหรับงานหนังสำหรับวัตถุดิบทั้งตอก เย็บ ติด และอื่นๆ โดยเชื่อมต่อกันในชั้นต่างๆ โดยคอลิฟต์และคอบันได บรรยากาศของ Sharing Workshop ต่อมาเมื่อขึ้นมาถึงชั้น 2 จะเห็นได้ว่าจะมีพื้นที่ส่วนกลางในชั้นที่ 2 ของ Sharing Workshop เช่นกัน ทางด้านซ้ายมือจะเป็นพื้นที่สำหรับห้องทำงานเงินและโลหะ ประกอบไปด้วยพื้นที่ทำงานรวมและห้องสำหรับต้มเผาสำหรับสร้างขึ้นมาใหม่ ต่อมาเข้าสู่ส่วนพาณิชย์หรือคือ Commercial Craft Area พบกับพื้นที่ส่วนกลางที่เป็นพื้นที่แรกก่อนเข้าสู่โซนร้านค้า ใช้ sculpture งานหัตถกรรมตั้งเป็นจุดหยุดสายตาก่อนที่จะเปลี่ยนแกนเข้าสู่จุดชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยา โดยยูนิตของ Commercial จะแบ่งออกเป็น Type A และ Type B Type A จะอยู่ที่ 64 ตารางเมตร Type B จะอยู่ที่ 40.95 ตารางเมตร ซึ่งต่างกันที่ยูนิต Type A จะมีพื้นที่สำหรับพักสำหรับศิลปินผู้เช่า และส่วนคาเฟ่ท้ายโครงการจะมีขนาดเท่ากับ Commercial Type A ครับ ต่อมาเมื่อเดินทางมาถึงท้ายโครงการ จะพบกับจุดชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นจุดดึงดูดให้บุคคลทั่วไปเดินทางมาถึงจุดนี้โดยผ่านจุดต่างๆ ที่ตั้งใจไว้ ต่อมาในชั้นที่ 3 เมื่อขึ้นบันไดจากท้ายโครงการ จะพบกับ Commercial ในชั้นที่ 3 และมีคาเฟ่อยู่ด้านท้ายโครงการ บรรยากาศของโครงการทางชั้นที่ 3 บรรยากาศของคาเฟ่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ต่อมาเมื่อเดินทางเข้าสู่กลางโครงการจะพบกับพื้นที่ sculpture เป็น magnet ที่ตั้งใจให้เป็นจุดเด่นของโครงการตามคอนเซปต์ไฟและถ่าน เกิดเป็นโครงเหล็กและไม้ ทึบโปร่งสลับกัน โดยตั้งสูงขึ้นมา 3 ชั้น พร้อมบันไดวนรอบ และติดไฟให้เห็นเวลากลางคืน ทางด้านซ้ายมือจะเป็นพื้นที่ของออฟฟิศผู้ให้บริการโครงการครับ ต่อมาเมื่อเดินทางมาถึงหน้าโครงการ จะพบกับพื้นที่จัดแสดงซึ่งเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ เป็นพื้นที่จัดกิจกรรมโดยใช้พื้นที่หน้าโครงการเพื่อดึงดูดคนทางด้านหน้า พร้อมกับสร้างบรรยากาศด้วยการปลูกต้นไม้และมองเห็น Maker Space ที่ชั้น 4 ต่อมาเมื่อขึ้นมาถึงชั้นที่ 4 สามารถขึ้นได้จากบันไดหลักที่เป็นบันได sculpture หรือว่าขึ้นจากตัว commercial ได้เลย จะพบกับจุดชมวิวดาดฟ้า พื้นที่ส่วนกลางในชั้นที่ 4 เพื่อชมแม่น้ำเจ้าพระยา มีโครงเหล็กเป็น Overhead Plane ลักษณะของสนามเด็กเล่นตามคอนเซ็ปต์ เมื่อเข้าไปสู่ภายในโครงการจะพบกับส่วนต้อนรับ ซึ่งเป็นพื้นที่ศูนย์วัสดุ จากนั้นจะมีการกรองสำหรับสมาชิกให้เข้าไปใช้งานส่วนของห้องสมุด ส่วนของ Co-working Space ส่วนของ Maker Space ซึ่งสามารถทดลองทำงานได้หลากหลาย รวมถึงสามารถทำงานที่เป็นส่วนตัวได้โดยห้องทำงานต่างๆ บรรยากาศของห้องสมุด บรรยากาศของ Co-working บรรยากาศของ Maker Space ฝั่งหลังคาของโครงการ รูปด้านที่ 1 แสดงถึงด้านหน้าโครงการ รูปด้านที่ 2 แสดงมุมมองที่เห็นจาก BTS สะพานตากสิน รูปด้านที่ 3 แสดงพื้นที่ที่เห็นจากแม่น้ำเจ้าพระยา รูปด้านที่ 4 แสดงให้เห็นรูปด้านทางทิศใต้ รูปตัดของโครงการ แสดงให้เห็นความโฟลว์ของแต่ละชั้นและการเชื่อมต่อไปสู่กิจกรรมต่างๆ โครงสร้างด้านล่างโครงการใช้เสาเข็มตอกตอม่อคอนกรีต และในส่วนชั้นบนจะใช้เสา H-beam เชื่อมกับคาน I-beam ซึ่งโชว์ถึงสัจจวัสดุทางด้านหน้าโครงการ แต่ด้านหลังจะใช้เสาคอนกรีตเสริมเหล็กทั่วไป รวมถึงหลังคาใช้เป็นโครงหลังคาเหล็ก งานระบบใช้ระบบน้ำ down feed ระบบไฟ Maintenance ในส่วนของกลางโครงการ ระบบแอร์ใช้ระบบ VRV ระบบไฟ Protection จะมีบันไดหนีไฟ 3 ที่ และลิฟต์หนีไฟ 2 ที่กลางโครงการ ระบบ Security และระบบคออาคารดังภาพครับ ขอบคุณมากครับ